ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยขึ้นบ้านเขาโอ้ย <laughs> ยิงแตกแตกแตกเลยตัวไหนมึง
อุ้ย
ดูตีดูสี ห้องกลางระวัง เอาเพื่อนเราปั๊มเลือดอยู่ สวยสวยสวยกระสุนมุดนี่ว่ะอันนี้กระสุนย้อยเนี่ยเล่นเคลื่อนคุมมันอ่ะ เอาส้มส้มได้เหรอ ไอ้ส้มเริ่มลั่นแล้วเว้ย อยากได้ล้านสี่อยากได้ล้านสี่
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูกลางให้
อยู่ข้างในอ่ะ เคาน์เตอร์
โอ้ยไม่ตายไอสัตว์
สุดจัด
รอกลางออกอยู่
ไม่ถือกับโคตรว้า
เข้าไป
โอ้โหมันมีสองตัว บ้านเขาสองตัวเลยเราวิ่งมาหาเขาที่บ้าน
เหลือกี่ตัวเขาเหลือกี่ตัวบอกด้วยเฮ้ย
สวยสวยสร้างสองตัวเลย อีกตัวหนึ่งอยู่บนบ้านนะตัวแซดอ่ะ เฮ้ยเดินเป็นเพื่อนเลยนะ ที่วาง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 ตัวท้าย ที่วางที่วาง อ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกล่องสอง สวยสวยสวยปาดเอาด้วย สวยแก้ระเบิดเรียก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 
แก้เลย
แก้ใครอยู่ที่แก้
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยใจเย็นเลย โอ้ยเราเนี่ยลวน แต่เมื่อกี้มันเหลือตัวแซดนะ ใช่ป่ะตัวแซดหาย
ไม่ใช่หรอ
เออเหลือสามตัวตอนแรกอ่ะ เขาหลุดไปตัวหนึ่งมั้ง
Success.
เออตัวแซดหลุด โอ้ยอย่าขวางทางปืนสับปืนเล่นอยู่นั่นแหละครับ มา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 เร็วเร็วไล่หน่อยไล่หน่อยเร็วเปิดเลยเปิดเลยหมี มามาเปิดให้กันแล้วมา เอาเลยเอาเลยเร็ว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  ดูสีอีกตัวนึงตัวนึงตัวนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยปั๊มเลือดเร็วเร็วหันหน้าเร็ว อ่ะเฮ้ยเออเฮ้ยโคตรหล่อโคตรหล่อขึ้นบ้านเขาโดนสไนเปี้ยวยิง
โอ้โห
อีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึง
เจ็บเจ็บสไนเจ็บสไนเจ็บ
สไนยิงตัวดิโอ้ย <laughs> ลุนลุนเดียวเล็ด ลุนเดียวเล็ด
เอาเอฟไม่ทันไม่ทันเลยใช่ไหม
ใจดีนะกลางปืนสูงไป กลางหลังมา เอเอสองตัวอีกตัวหนึ่งที่วาง
โอ้
<laughs> ลายเดียวกัน
แค่สับปืนผิดแต่เดี๋ยว
สองสองหนึ่งชิวๆ ไกลไป ตัดมุมไปเยอะ
ที่สับปืนพอดีเลย
ถังเขียวหนึ่งตัวใช่ป่ะเมื่อกี้
ถังเขียวถังเขียว
เฮ้ยเสียงหลุดมาแล้วนะหน้าต่าง
ซ้าย
ระวังหน้าต่างด้วย อุ้ยเหี้ยวับใส่กระสุนเนี่ย
ทันไหมทันไหมไม่ทัน
<laughs> แต่ถ้าเราวิ่งเขาไม่เห็น อ่า
อุ้ยเหี้ย
สวยสวยเห็นไหมกระสุนไม่โดนเลยเห็นป่ะเห็นป่ะ
ใจ
เจ็บตื้อเจ็บ
เฮ้ยเอาจัด
ตกใจ
ระเบิด บอม
ไปเลยไปเลยไปเลยตัวเดียว
อ่าหนึ่งหนึ่งอ่ะโบ๊ะเลยเดินโบ๊ะเลย
ต้องเล่นต้องเล่นแล้ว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 
เดินโบ๊ะเลยเดินโบ๊ะเลย
สามสาม
เอ้ยตรงนู้นตรงนู้น
สามสี่พี่ตรงสี่ สี่
โอ้โหเม็ดเดียวเม็ดเดียววาร์ปยิงด้วย วาร์ปต่างคนต่างวาร์ปหน่อยเยอะกูงงอ๋อมีเหลี่ยมเกาะ
<chuckles> ไม่ใช่หรอกมันก็โยกไม่ไปเหมือนกันนะ
เอาจัดเอาจัด ต่างคนต่างติดติดเหลี่ยม
กำลังขึ้นไปนะ เรากำลังขึ้น
เอาไอชิบหายอักบา
รู้ระเบิด
อือหือ
แกล้งคนแก่แล้วกูมองไม่เห็น โผล่แต่โผล่แต่ติ่งริมริม
ไม่ขึ้นแล้ว
ระวัง
หน้าเอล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  สวยสวยหน้าเอลแตกแตกหมดแล้ว ตัวนี้ไปเนียนอยู่ไหนอะยาวป่ะ
อยู่เอเปล่า
ยาวยาวมั้ง
ยาวลง
ยาวยาวรถเอาทีมเรานี่ อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปไหนแล้ววะ
เชื่อมเหรอ
มันโดนด้านหลังอะพี่มันโดนมันโดนเอลอะ
ไม่เห็น
มาหลังเอว่ะมาหลังเอ
เอออยู่บ้านเขาอยู่บ้านเขาเขาจะกลับบ้าน
วิ่งมาด็อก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 เลย
หนีเหี้ยเสียงปืนมาดิ <chuckles> ยิงไล่กันนะขนาดนั้น
เอา
หลังเอเยอะนะ เชื่อมเยอะนะ
เอลจะขึ้นนี่
ยาวสวย แม่งกระโดดติดเคาน์เตอร์หาย
Headshot.
เคลียร์เคลียร์เชื่อมก่อนเคลียร์เชื่อมก่อนนะเจนนะ
เหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสอง
เฮ้ย
เชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่ง สวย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 วิ่งออกออกบ้านเขาเลยก็ได้ตัวนี้อักบาร์
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวตัวอาร์ตัวอาร์อักบาร์เขื่อนเหมือนเดิม เล่นลายเดิมเลย
ทำไมปืนเก็บไม่ได้วะ
อักบาร์เขื่อนอักบาร์เขื่อน เขื่อนนี้เปล่าวิ่งยาวแล้วยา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 วไกลนะยาวไกลระวังเขาดักด้วย
ยาวเปล่า อ้าว
วิ่ง
มีด้วย
มัน
ไปหลายตัวยิงไม่ทันหรอกอุ้ยขึ้นหลุมบีแล้วเสียงอยู่หลุมบี
วิ่งผ่านกันไวเหี้ยวะ
บ้าบอ
ก้มก้มหัวไว้
อ้าวมอบตัวแล้ว
โอ้อุตส่าห์วิ่งอ้อ